เอาละหวัดดีหวัดดีหวัดดี ชาว MTA ทุกคนกับ Call to ZENZEN นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคน โมหน้ากระเป๋านี้ใช้ได้ทุกระบบแล้วก็ทำเหมือนกันทุกระบบ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เฉพาะสำหรับ UNICOS นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถดูคลิปนี้จนจบได้เพื่อทำแบบตัวกระเป๋าอื่นได้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ทีนี้มาดูกัน ต้องเข้าไปในไหนมั่ง นี่เลย อันนี้คือปลายทาง เราไปต้นทางกันก่อน ต้นทางเลยจะอยู่ อยู่ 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 อยู่ตรง อ่ะนี่ เข้ามานี่ resource เนาะ แล้วก็มาหาเจอคำว่า d c soft ตรงนี้ที่มันเป็นเครื่องหมายปีกกาเนี่ย เรากดเข้าไป Inventory Panel A อันนี้เลย แล้วก็ Image อ่ะ ถ้าใครไม่ทันดูข้างบนนะครับ เริ่มจาก Resource อ่ะ นี่ Resource D C Soft Inventory Panel A แล้วก็ Image ทีนี้มันจะมีสองไฟล์นี้ บี จี กับโลโก้นะ เราก็เอา บี จี กับโลโก้เนี่ยออกมาที่หน้า Desktop อ่า ออกไว้แยกไว้ เพราะเดี๋ยวจะต้องลงไฟล์ทับกันนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาดูกันใน Photoshop นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าใครไม่มีก็ไปหาโหลดเอา หรือไม่ก็ใครใช้ Canva เก่งก็ทำบน Canva ได้ สำหรับผมแล้ว Photoshop จบสุด ทีนี้สร้างขนาดนะครับ ให้ใช้ขนาด หนึ่งสามหกหก เพื่อเล็กที่สุด แล้วก็ เจ็ดหกแปด หน่วยเป็นพิกเซล ถ้าใครไม่ใช่หน้านี้ก็ลองลองดูเลขเอา Resolution เจ็ดสิบสอง ไอ้ข้างล่างนี้ปกติไม่ต้องไปเปลี่ยนเลย เอาแค่นี้เปลี่ยนสามอย่าง Resolution เจ็ดสิบสอง โอเค กดสร้าง อ่า ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ลาก ไม่ต้องลากก็ได้ จะไปเอา อืม เราจะไปเอารูปมันจากไหนก็ได้นะ อย่างสมมุติ ผมอยากได้เป็นรูปที่ผมถ่ายมาแล้วกัน ผมก็ลากรูปที่ถ่ายมามาลง ถ่ายในเกม เอ้ย ไม่ ไม่ ไม่เอาอันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้แล้วกัน เออ เท่ดี ทีนี้มันจะเข้มไปหน่อย แนะนำว่ารูปอะไม่ควรเข้ม เพราะเดี๋ยวมันไปบัง เราก็ปรับมันให้มันอ่อนหวานลงหน่อย อ่า ทีนี้พื้นหลังเปลี่ยนสีได้นะครับ เราก็เอาสีมาเทเลย เครื่องมือฝั่งซ้ายเนี่ย กดตัว G เอาก็ได้มั้ง อ่า ใช่ ตัว G ที่เป็นเนี่ย ถังเทสีอ่ะ ใครใช้โปรแกรม Paint มาก่อนก็น่าจะพอรู้ เราก็เทไปเลย นี่ ของเราสีดำ สีอะไรก็ได้ สีเหลือง แล้วแต่เรา มันก็จะเป็นลายน้ำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อความเป็นชื่อเซิร์ฟเราไป UNICOS เปลี่ยนสีให้มันด้วย อ่ะ นี่ เป็นลายน้ำข้างหลัง เอียงๆหน่อย เออ เท่ๆ ถ้าเราอยากแต่งให้มันเฟี้ยวฟ้าวอันนี้ก็ลองไปศึกษาการใช้โปรแกรมนี้ดูนะครับ ผมอาจจะไม่สอนในคลิปนี้ เพราะมันยาว ไม่เกี่ยวกัน เอาล่ะ ไอ้พื้นหลัง พื้นหลังเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า สีดำ โอเค ไอ้เชี่ยแม่งเกินกันเลยวะ <laughs> UNICOS ทีนี้ก็มาแต่ง UNICOS กันนะครับ ให้กดดับเบิลคลิกไป หรือไม่ก็คลิกขวาแล้วก็ Blending Option เนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มา เราก็หาดู stroke อยากได้สีรุ้งใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้ Color เปลี่ยนเป็น Gradient อ่า มีสีรุ้งให้เลือกด้วย นี่เย็ดเค เอาอ่ะ ไล่สี อ่ะ ไล่สีแบบนี้ แล้วก็ scale scale size เออ สเกลก็คือ นี่ เห็นไหม ผมลากเล่นอยู่ อ่า ถ้าทุกคนเข้าใจ เข้าใจ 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 ไม่ใช่เข้าใจ เชี่ย <laughs> โอเค ตามนี้นะ เปลี่ยนสีได้ นี่ เปลี่ยนสีอย่างนี้ เอาสีอะไรดี อ่า สีม่วง แล้วก็ตรงกันข้ามก็คือ สีฟ้า นี่โคตรเท่อะพี่น้อง เออ หรือว่าสีเขียวกับสีส้ม ก็ได้ อ่า สีกัญชาโคตรเท่อะ เอาสีกัญชาดีกว่า ทีนี้ ได้ เอ่อ ได้ใส่ขอบให้มันแล้ว ลองมาดูมั่ง เออ นี่ใส่ได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ Outer Glow อ่า เทคสวยขึ้นเยอะ โอเค ทีนี้อยากจะแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้ใครจะทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้แล้วแต่ ผมบอกเลยผมไม่สอน เพราะมันเป็นเทคนิคส่วนบุคคลนะครับ ถ้าใครที่ทำตามแล้วทำเป็นทำได้เลย สำหรับใครยังทำไม่เป็นต้องไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมนี้นะครับ ผมจะแต่งให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขึ้นเลย เป็นไง นี่แบบนี้ อ่า มีการเล่นลาย ไม่ใช่เล่นลายแบบเขี่ยลายนะ <laughs> โอเค นี่แต่งเท่ขึ้นเยอะ ทีนี้เราก็กดเซฟนะครับ เซฟให้มันไปอยู่ในหน้าเดสก์ท็อป เพื่อจะได้หาง่ายๆ แล้วก็ตั้งชื่อ ชื่อมันชื่ออะไร บี จี เราจะทับตัว บี จี นะครับ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้เดิมเลย ไม่เปลี่ยนละ ขี้เกียจทำโลโก้ แต่ถ้าใครอยากทำก็ไปทำเพิ่มได้ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาว อ่า เซฟ แล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งชื่อทับไปนะครับ บี จี ให้ตรงกันเลย บี จี เป็นนามสกุลอะไรวะ นามสกุล เช็คก่อน โอเค เป็น พี เอ็น จี เนาะ นามสกุลเป็น พี เอ็น จี เซฟไป โอเค พอเซฟเสร็จแล้ว เราเดี๋ยวนะ มันคนละคอมคนละเครื่องกัน อ่ะ ลากมันมา copy วาง ทับไปเลย โอเค ผมได้มาแล้ว ก็จะเป็นตามนี้ แล้วเราก็ลากมาทับในนี้เลย กดทับไป แล้วเราก็รีระบบนะครับ restart in โห ชื่อมันยาวอ่ะ inventory เดี๋ยวไปรีในนี่ดีกว่า ตัวแอดมิน โหลโหลกด P ขึ้นไหมเนี่ย เอ้ยเชี่ยกด P ไม่ขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ใช่ แหม่ คนละตัว ต่อตัวแอดมินมาใช้ โอเค Inventory Panel A Restart หนึ่งที นี่เป็นไง <laughs> เฟี้ยวกันล่ะ สำหรับการแต่งก็จะมีแค่นี้แหละทุกคน เอาล่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วย ให้ไวเลย Subscribe ตามนี้ไปละ บายทุกคน เจอกัน part หน้า